สวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มีวัยรุ่น NX500 นะครับ มาเซ็ตโช้คหน้านะครับ ทีแรกก็นึกว่าติดโช้คมาแล้ว มองไปเหลืองๆ เห็นสปริงเหลืองๆนะครับ ไม่ใช่ <laughs> ก็เป็นโช้คโมนะครับ ก็เขาบอกว่าไม่ทันเห็นคลิปผมแล้วลองไปใส่เสร็จแล้วถามว่าเป็นไง feeling บอกติด3ใบเวลาเด้งเนินนี่ดีดเลยแล้วก็นั่นแหละ ตามที่ผมเคยเตือนไว้นะครับ จ่ายเอาทั้งทีเอาให้จบนะ อย่าไปจ่ายเรี่ยราดนะครับตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะครับ เงินทองหายากนะ ใส่ที่เอาให้มันใช้ได้อะนะครับ อย่าง Ohlins เนี่ยบอกเลย คุณซื้อมาใส่วันไหนคุณเบื่อคุณอยากขายรถคุณระเบิดรถขายนะครับ มันไปต่อได้มันได้ขายนะครับ อย่าไปประหยัดแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีขี่เดิมไปเลยนะครับขี่เดิมไปเลย มีตังค่อยซื้อ มีอารมณ์อยากได้ค่อยซื้อนะครับ ไปครับลงมือเซ็ตโช้คหน้านะครับ นี่เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดนะครับ แล้วเดี๋ยวเซ็ตน้ำมัน Ohlins นะครับ นี่เป็นโช้คหน้านะครับของ NX500 นะครับ เราเดินน้ำมันทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราเซ็ตน้ำมัน Ohlins นะครับ นุ่มนวลนะครับ จ่ายแล้วคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ อย่าไปหลงใช้น้ำมันไฮดรอลิกเชียวนะครับ นอกจากไม่นุ่มนะครับ ภายในยังสึกหรออีกนะครับ โช้คหน้า NX500 นะครับ ก็ setting น้ำมันเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เซตน้ำมันนะครับเลเวล1ซีลยังใหม่ๆอยู่ไม่ได้ไปเปลี่ยนนะครับ เมื่อไม่มีการเปลี่ยนก็ไม่มีการรับประกันนะครับ ถ้าเกิดใช้ไปนะครับ2เดือน3เดือน5เดือน6เดือน แล้วถ้ามันมีฝุ่นเข้าจนมันชำรุดหรือว่ามันรั่วก็ไม่มีการรับประกันเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็จะมีการรับประกันเกิดขึ้นนะครับ เงื่อนไขนี้เป็นทุกร้านนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะร้านผมนะครับ ผมไม่ได้เอาเปรียบนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนอะไรก็ไม่มีการรับประกันนะครับ เวลาเซ็ตน้ำมันเนี่ยก็ไม่มีใครไปถอดนะครับพอถอดปุ๊บเนี่ยซีลมันจะเสียรูปนะครับ มันอาจจะเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุของการที่น้ำมันรั่วหลังคาน้ำยากันคลายนะครับน็อตคาลิเปอร์เบรกค่อยไปทำการไข
พักออกไปบ้างนะคะ
ทอก
บอกว่าก่อนหน้านี้ประมาณ1 สัปดาห์เนี่ยมีเบอร์แปลกๆโทรมาหาพี่ไทยเยอะมากจนเขาต้องปิดมือถือนะเพราะถ้าเกิดใครที่ตัวเขาไม่ได้ชื่อไว้ว่าชื่อเสียงเรียงนามเป็นใครตายจากเป็นใครผมไม่รับหรอกแต่ก็ยังไม่มีใครที่จะโทรมาข่มขู่เขานะก็มีอยู่คนเดียวเลยแหละทนายที่รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องจริงแล้วคุณแม่น้องแตงโมก็ให้เขามาเป็นทนายพูดชัดเนาะส่วนเรื่องคดีของน้องแตงโมนะคะเวลาตัวเขาพูดข่าวไปนักข่าวเนี่ยเขาก็ตั้งโต๊ะเลยนะคะผมจะเอาคุณติดคุกเชื่อว่าคุณผู้ชมคงรู้นะคะ
ลงมาไปส่วนเรื่องประเด็นฟันท่านผู้ชมเมื่อวานพี่ไทยก็อธิบายนะว่าฟันคือตอนแรกฟันด้านบนของน้องเนี่ยหักด้วยพี่ไทยบอกเลย
มันก็สอดคล้องกับ
ไปประมาณ2 ชั่วโมงเศษนะครับพี่ไทยออกมานะครับก็บอกกับนักข่าวพี่น้องสื่อมวลชนตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยยืนยันกับพนักงาน
ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเซ็ตโช้คหน้านะครับ
รวมถึงอลิสด้วยเดี๋ยวประเด็นเรื่องอลิสครับกับคลิป2คลิป
สนใจก็แวะมาใช้บริการนะครับ Banna Garage นะครับ
นะครับซึ่งวันที่ 17เนี่ยมีการเชิญไปนะครับตอนนี้ทางดีเอสไอบอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะครับ
มันจะนุ่ม
ลอง test ตอนขับนิดนึงว่า
ครับ
สั่นหรือเปล่า